สวัสดีทุกท่านครับ สะสมพระเครื่องครับจำได้หรือเปล่าทุกคนวันก่อนที่เราไปลุ้นมา ลุ้นละ90 บาท หรือว่าลุ้นละ70 บาทแล้วผมจำไม่ได้นะทุกคน ที่ไปทายเลขพระกัน ผมลงทุนไปทั้งหมดถ้าไม่แน่ใจนะประมาณ200 กว่าบาท เนี่ยทุกคนสิ่งที่ผมได้มา ก็ประมาณ5 เหรียญตกเฉลี่ยเหรียญหนึ่ง40-50 บาทนี่ผมเอามาขายเหรียญละ100 200สบายเลยทุกคน คือช่วงนี้นะครับ พระหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยออกมาจำนวนเยอะจัด นะครับสำหรับนักสะสมหรือท่านใดที่ชอบ พระเครื่องนะครับเรามีโอกาสไปช้อนซื้อได้ก็จะไปช้อนตามกำลังศรัทธา นะครับสำหรับผมเนี่ยผมเลือกที่จะสะสม ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ครับ ที่จะไปลุ้นเพื่อนๆมารับชมนะครับว่าเป็นเพราะอะไร รุ่นนี้ครับ จะให้ดูกันเหรียญแรก นะครับแต่ดูกล่องก่อนทุกคนนี่กล่องจะมา เป็นสีชมพูครับ ซีลเดิมเนี่ยจะมีใบรายการเขียนให้เรียบร้อยนะครับนี่เหรียญ ท้าวเวสสุวรรณ นี่อ่านว่าอะไรเอ่ย เจ้าสัวมหาเศรษฐีนะทุกคน ปี65นะครับซีลเดิมของเขาก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ นี่ซีลเดิมของเขาก็จะเขียนใบรายการมาให้แต่ไม่ระบุเนื้อไม่ระบุอะไรนะครับแค่บอกรายการ เรามาชมเหรียญแรกกันก่อนเลยทุกคน อยากให้เพื่อนๆได้รับชมจริงๆนะครับคลิปนี้เป็นพระที่หนึ่งเลยราคาถูกนะครับแล้วเป็นเหรียญเดิมๆเลยทุกคน นี่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เรืองแสงหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะไม่ละมั้งนี่เพื่อนๆคิดดูครับเลข113ครับ เจ้าสัวมหาเศรษฐีทุกคนนี่คือเหรียญที่หนึ่งนะทุกคนเรามา ส่องกันดูชัดๆช้าๆกันเลยดีกว่าทุกคน เพื่อนๆคิดดูครับ ไม่ต้องแปลกใจครับทำไมผมถึงเช่าซื้อเช่าหา นี่ เพื่อนๆคิดดู เป็นเหรียญที่โชว์ งาน พุทธศิลป์เลยนะครับไม่ได้โชว์ตัวอักษรนะทุกคน นี่ครับ โชว์การแกะลาย จากเหรียญชัดเจนมากครับเพื่อนๆดูครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงซาติน เนื้ออัลปาก้านะครับทุกคน น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะ อัลปาก้าซาตินนะทุกคน นี่ เพื่อนดูครับ มีหน้ายักษ์กับหน้าเทพนะครับด้านหน้าเป็นหน้ายักษ์ครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมวัดห้วยด้วนทุกคน พี่ไม่ซื้อเหรียญแบบนี้พี่จะเก็บเหรียญแบบไหนทุกคน นี่ อยากให้ดูกันอีกครั้ง นี่ ในจังหวะที่เราไม่ซูม นะครับก็เหรียญก็จะประมาณนี้นี่อาปาก้าซาติน นะครับนี่คือเหรียญประมาณนี้เลย โอ้โหเหรียญจริงสวยมากๆนะครับเหรียญจริงสวยมากๆเลย นะครับเรามาดูเหรียญ ต่อไปครับ นี่ทุกคน นี่เนื้อนะครับเป็นเหรียญ ทองแดงซาตินนะครับแต่มีหน้ากาก 2K นะครับหรือว่าชุบไม่แน่ใจ งานหน้ากากนะครับเห็นไหมครับมันซ้อนกันอยู่นี่ งานหน้ากาก 2K นะครับลงยาพื้นม่วงน้ำเงินนะครับม่วงหรือน้ำเงินไม่แน่ใจเนาะ นี่ครับ นี่เลข133ลงท้ายด้วย3หมดครับพระชุดนี้ นี่เพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆคิดว่าในอนาคตเนี่ย เหรียญ250เนี่ย ทำไมจะขายออกไม่ได้ทุกคน เพื่อนๆดูครับดูความสวยงามทุกคน นี่ ทุกมิติเลยนะครับนี่ แล้วเป็นเหรียญสวยมากครับ นี่ครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชม สวยแค่ไหนนี่ผมเห็นเหรียญจริงเหรียญวันนี้วันแรกเลยนะครับ นี่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คืองานหน้ากากนะครับเนียนๆกิ๊บๆเลยนะ นี่ โอ้โหเพื่อนๆครับพี่ๆครับ คิดเห็นอย่างไรบ้างครับคอมเมนต์มาให้หน่อย นี่เหรียญที่สอง เรามาดูงาน ชุบเงินนะครับ นี่คือชุบเงินนะทุกคนไม่ใช่เนื้อเงินนะครับนี่คือชุบเงินนะ โอ้โหเนียนกริบเลยครับ งาน 1K นะครับงาน 1K นะทุกคน เหมือนกับเงินพ่นทรายเลยทุกคนจมูกโดนนิดนึงเนาะ นี่ เลข63นี่ทุกคน คือไม่ต้องถามราคานะครับผมจะเก็บเนาะ ผมจะเก็บไว้สักกำไว้สักปี2ปีทุกคน โอ้โหลงยาเนียนๆทุกคน นี่ โลหะหนาๆทุกคน ไม่เก็บไงไหวอ่ะทุกคนนี่ ไม่เก็บไงไหวอ่ะส่งกันตาแฉะแตกเลยเลยครับคิดดูครับนี่ ผมอยากรีวิวทีละเหรียญด้วยซ้ำนะครับหลังจากเนี้ยพระสวยๆแบบเนี้ยผมยังไงผมก็รีวิวซ้ำครับนี่ รีวิวเก็บทีละเหรียญเลยครับ เพื่อนๆครับน่ารีวิวมากครับนี่เหรียญแบบนี้นี่ เพื่อนๆดูครับ นี่ ไม่ให้เก็บยังไงไหวอ่ะทุกคนนี่ เพื่อนๆดู นี่ครับ ไม่ให้เก็บยังไงไหวครับ นี่ก็งานซาตินครับทองแดงซาติน นี่เพื่อนๆดูการลงยาครับ นี่ครับ นี่งานซาตินสวยมากทุกคน สวยจริงครับ โอ้โหรีวิวชอบมากเลยเนี่ยผมเนี่ยสายรีวิวนี่ ดูครับ จำรุ่นนี้ให้ดีนะครับผมไม่รู้จะมีปาฏิหาริย์หรือไม่มีปาฏิหาริย์แต่ผมมีเก็บอยู่แค่นี้แหละครับ5 เหรียญ มีนวะ1เดี๋ยวเราจะไปส่งนวะกันเลย นี่เพื่อนๆ โคตรสวยอ่ะผมจะบอกเลยสวยจริง ไม่ได้พูดเล่นครับ นี่ แล้วในความโชคดีของผมผมได้เนื้อนวะมา1 องค์ทุกคน นี่นวะเนื้อชนวน นี่เอาองค์นี้นะครับเนื้อนวะนี่ นี่องค์นี้องค์นี้องค์นี้ นี่มันจะตกตรงหูเหรียญขอโทษด้วยนี่ นี่องค์เนี้ย ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับสรุปเป็นเนื้อนวะ นี่ นวะ หน้ากาก 2K ทุกคนขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ที่รีวิวผิดเนาะ นี่ สบายเลยทุกคนนี่องค์นี้เป็นเนื้อชนวน นี่เนื้อชนวน ลืมไปนะครับมันจะตอกอยู่ตรงนี้เนาะที่หู นี่เราก็ไปเดาเรื่อยนี่ชนวนลายไฟนะทุกคนลายไฟ ลงยาพื้นน้ำเงิน นี่ด้านหลังเต็มคาราเบลเลยทุกคนนี่ดูเนื้อชนวน ยังกับเนื้อนวะทุกคน โอ้โห นี่ พี่คิดว่ายังไง นี่เพื่อนๆคิดดูแล้วกัน สวยทุกมิติ นี่ เหรียญอื่นๆตอกไหมทุกคนเหรียญอื่นๆนี่เนื้อทองแดง อ๋อเนื้ออัปปาก้าซาตินนี่เห็นไหมครับจะตกออ่าง เนาะไอ้ตรง 1K ตรงนี้มันจะไม่ตกนะครับมันจะไปตกอยู่ด้านหลัง นี่ส่วนเนื้อนี้ก็เป็นเนื้ออะไรทุกคน อ๋อเนื้อทองระฆัง นี่นะครับเนื้อทองระฆังโอเค นะครับแล้วก็รีวิวประมาณนี้ทุกคน พี่ๆดูดิ หาแบบไหนอะทุกคนนี่ ไม่เก็บรุ่นแบบนี้แล้วพี่ไปเก็บรุ่นแบบไหนครับนี่ ผมไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนนี่ ดูดิ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ นี่ อยากให้พี่ๆได้รับชมมันจริงๆนะครับ ว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย แกศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนศักดิ์สิทธิ์เลยครับ แต่การเลือกเก็บมันก็ต้องเลือกเก็บที่มันสวยงามนะทุกคน นี่ผมให้ดูแพ็คคู่เลยนะ นี่นวะกับชนวน นี่ พี่ครับ ไม่เก็บแบบนี้แล้วจะเก็บแบบไหนทุกคน นี่ดู โอเคทุกคนครับ เจอกันคลิปหน้าฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ พระสวยๆแบบนี้ผมจะบอกเลยรีวิวกันร้องเลยครับ ชอบมากเลยครับ โอเค สวัสดีครับ